วันนี้เราจะมารีวิวใส่ จานจ่าย 4AG นะครับ ที่ใครหลายคนบอกว่าใส่ค่อนข้างยาก ช่างบางคนก็อาจจะใช้เวลาใส่ประมาณ 10 ถึง 20 นาที บางคนขยับแล้วขยับอีกนะครับก็จะเข้าได้ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาใส่กันว่า ได้ง่ายและไวขนาดไหน อันนี้คือเครื่องยนต์ที่ ผมเพิ่งฮอนมา ผมเปิดฝาครอบเครื่องสายพานไปแล้ว เปิดฝาครอบพลาสติกนะครับ มันจะไม่เห็น มันจะมีไอฝาครอบพลาสติก มันจะมีกรอบองศาของ ไฟ ทีนี้ผมถอดไปแล้วมันก็จะไม่มี ทีนี้ผมจะต้องมาดู mark ผู้เล่เครื่อง mark ผู้เล่เครื่อง2อัน คือให้ตรงกัน แต่ถ้าไม่ได้ถอด กรอบพลาสติก มันก็จะมีองศาไฟนะครับ ให้ตั้งองศาไฟไว้ที่10น่าจะ10หรือ0ผมไม่แน่ใจนะ ครับผม แต่ส่วนของผมที่ถอดมาแล้วผมก็ต้องตั้งไปให้ mark ตรงกันถึงจะใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมหมุนก่อน ครับ mark ตรงกันแล้วนะครับ mark ที่เห็นตรงแล้ว ของผมต้องถอด ฝาครอบมาก็ดู mark ตรงนี้ครับสองที่ของเครื่อง 4AG นะครับ mark ที่อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน ส่วนจานจ่ายก็ ไม่ยาก ส่วนจานจ่ายก็ นำหมุนดู mark หมุนไปเลย mark ตรงนี้ กับเฟืองให้ตรงกัน นี่ เดี๋ยวจะส่องให้เห็นกัน เนี่ยครับมันจะตรงกันอย่างเงี้ยเป็น มีตรงเฟืองมันจะมีเดือยยื่นออกมา ต้องให้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ถึงจะใส่ ได้ถูกต้อง ก็ ถึงขั้นตอนการใส่ครับ ก็บางคนต้องขยับแล้วขยับอีกนะครับ ถึงจะใส่ตรง ของผมแป๊บเดียวนะครับ ถ้าอะไรมันตรงๆก็ไม่มีปัญหา อะไรมันตรงกันแล้วมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ง่ายมาก <laughs> ทีเดียว <laughs> ง่ายๆเลย ครับ ทีนี้ก็มาใส่สายลองเทสติดเครื่องดู ครับ นี่ติดแล้วนะครับ ใส่จานจ่ายง่ายๆครับ